สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยกับแฟลชประกายแสง NuTTy วันนี้เราจะมาเคลียร์ quest ประจำวันกัน หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับ Black Clover M นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ไทยมาถึงเปิดเข้ามาหน้า login นะครับผมรับรางวัลประจำวันปึ๊บอ่ารับปึ๊บอ่ารับปึ๊บเสร็จปึ๊บกดไม่ต้องแสดงอันนี้อีกในวันนี้แล้วก็กดปิดไปแล้วก็รอมันโหลดขึ้นมาแล้วก็กดไม่ต้องแสดงอีกในวันนี้ดูสักนิดนึงว่ามีอะไรใหม่ขึ้นมายังไม่มีอะไรใหม่แล้วก็กดรับอันนี้ผมเติมเงินไปก็เลยได้อันนี้มาต่อไปภารกิจตรงนี้ก็กดรับไปให้หมดเลยครับว่าวันนี้เป็นวันที่สี่นั่นเองนะครับผมไปรับไปให้หมดรับไปให้หมดมารับต่อแล้วก็รับอีกโอเครับเพชรแบบตึงๆสามร้อยเพชรเนี่ยโอเคกดออกมาปุ๊บอ่ะต่อไปไปรับที่เราฟาร์มไว้นะครับผมผมกดฟาร์มไว้ตอนเที่ยงคืนนะครับผมเข้าไปที่รังของกระทิงรังของกระทิงเสร็จแล้วกดรับรายได้ทั้งหมดปุ๊บเพื่อผ่าน quest เสร็จแล้วก็กดส่งส่งเลยส่งอันไหนก็ได้ที่เราฟาร์มเอาไว้เพื่อให้ใช้พลังงานทั้งหมดที่มีตรงนี้ผมทำสามดาวอันนี้ไว้ผมกดพร้อมปุ๊บผมกดผ่าน quest ไปเลยถ้ามีอาหารหัวใจก็ให้อาหารหัวใจด้วยกดไปเลยสามสิบปุ๊บเสร็จไปสุ่มกาชากันสุ่มกาชาครับมันจะให้สุ่มฟรีหนึ่งครั้งต่อวันสุ่มไปเลยครับตรงนี้สุ่มเสร็จกดข้ามปึ๊บ SR แน่ได้ SR มากดข้ามไปอีกทีหนึ่งได้ลักมาได้เศษตัวละครมาโอเคกดย้อนกลับกดย้อนกลับเสร็จกดกลับมาอีกทีหนึ่งกดมาที่ตรงนี้กดมาท้ายทายกิจจำกัดกดไม่ต้องแสดงการแจ้งเตือนของวันนี้อีกโอเคเราไม่มีพลังงานเพราะฉะนั้นเราไปรับ quest ก่อนตรงนี้กดรับทั้งหมดปุ๊บกดมารับหนึ่งทีสองทีสามทีเราจะได้พลังงานมาสี่สิบห้าเรากดมาตรงนี้แล้วก็ไม่ใช่ <laughs> กดตรงนี้เพื่อไปเอาตังกันอ่าตอนนี้ของผมไปได้แค่แสนสี่โอ้เขาแนะนำแสนสี่ผ่านหนึ่งครั้งเพื่อรับยี่สิบเพชรจัดไป auto ลุยยืนยันไม่ต้องแสดงอีกลุยไปฟาร์มกันเอาล่ะรอโหลดแป๊บหนึ่งแล้วก็กดคูณสามกด auto ตีโดนตีมามาสโดนตีมาโดนตีแบบตึงๆยังรับแรงกระแทกได้อยู่แล้วก็มาโลตัส ultimate skill ไปแล้วก็ ulti จากยามิตูมแล้วก็ ulti จากแอตตา ตูม แล้วได้เบิ้ล turn ไหมเบิ้ล turn อีกทีหนึ่งแล้วตูมตายไปหนึ่งตัวพร้อมกับ ulti ของมาร์ชฟาดหัวลงไปแบบคมๆแต่ยังรอดอยู่เจอโลตัส skill สองพร้อมกับยามิ skill สองโอเคผ่านไปใน wave ที่สอง โดนตีแอสตาโดนตีมาร์ชและก็โดนตีอ้าวนี่ฮิวโอเคตีธรรมดาจากโลตัสตีธรรมดาจากยามิตีธรรมดาจากแอสตาแล้วก็ skill สองจากโลตัสโอเคติด stun สวยงามฮิวขึ้นมาแล้วก็ติด stun ตีธรรมดายังรอดอยู่ skill ประสานปาดไปตรงนี้แล้วก็ skill ประสานปาดไปอีกทีนึงตายไปหนึ่งตัว แล้วก็ตีจากแอสตาแล้วก็ตีธรรมดาจากมาร์ชตี skill สองจากโลตัสและ skill สองจากยามิและจบ ได้ตังมา
いやー、怖い怖い。
ได้หัวใจมาเล็กน้อย ปึ๊บอ่า ได้ตังมากดยืนยัน ออกมาหนึ่งทีเพราะพลังงานเราไม่พอแล้วเราไปที่ร้านค้า เรากดตรงนี้เพื่อรับของฟรี แล้วก็กดตรงที่ตรงนี้กดรับของฟรี ซื้อน้ำยา อี เอ็กซ์ พี ซื้อน้ำยา อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ชิ้นส่วนตรงนี้ เรามีชิ้นส่วนอยู่เราซื้อไปให้หมดเลยเพื่อซื้อรองเท้ามาใช้สามร้อยหกสิบหกใบไปลุยกันต่อ ที่ อี เอ็กซ์ พี อุ้ยแสนสี่ให้แนะนำที่แสนสี่ พลังทีมของเราแค่แสนเดียวไหวหรือเปล่าไปดูกัน มา เหมือนเดิมเลยครับ มารับแรงกระแทก แล้วตัวนี้ฮิวโอเคโชคดีไปอ่ะตัวนี้ฮิวให้เพื่อนอ้าวอย่างนี้ก็สบาย ulti จากโลตัสมา ulti จากยามิสกิโลชุดครูพละแล้วก็ ulti จากแอตตาชุดนักเรียนปาดไปตรงนี้เบิร์น turn อีกทีหนึ่งเปลี่ยนไปแล้วก็ ulti จากโลเอ้ย ulti จากมาร์สสิเรียบร้อยผ่าน wave ที่หนึ่งไปเข้าสู่ wave ที่สองอย่างรวดเร็วตีธรรมดามาตีธรรมดามามายังรับแรงกระแทกไม่ไหวครับตายไปแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าด่านของอันนี้ใครจะตายก็ได้แต่ขอให้ผ่านก็พอตีธรรมดาไปแล้วตีมาโอเคยามิติด stun แย่แล้วแล้วโลตัสอันนี้เป็นโอเคเพิ่ม buff ตีธรรมดาจากโลตัสตีธรรมดาจากแอสตาเก็บไปหนึ่งตัวยามิตาย โลตัสโดนตีแล้วโลตัสได้ skill สองหนึ่งทีแอสตาได้ skill สองอีกทีหนึ่งเหลือแค่ตัวเดียวโลตัสยังรับอะไรให้ได้ดีอยู่แล้ว ulti จากแอสตามาแล้วก็ปิดเกมไหมยังไม่ปิดแต่ว่าโลตัสขอตีธรรมดาเพื่อปิดเกม ตรงนี้ได้ อี เอ็กซ์พี
いやー、怖い怖い。
มา สุดยอดไปเลย ปิ้ง กดยืนยัน เพื่อไปด่านต่อไป ด่านนี้ ปึ๊บแสนสองกดเริ่มได้เลย อันนี้หินตีบวก สีฟ้าคือตีบวกอุปกรณ์สีแดงคือตีบวกเครื่องประดับ ไปกันต่อ ulti จากโลตัสมาเสร็จปุ๊บลดความเร็วแล้วยามิสกิโล ulti เมส skill แล้วก็ ulti จากแอตตาปาดไปตรงนี้แล้วก็เบิ้ล turn โอ้โหเบิ้ล turn อย่างสวยงามไปกันต่อใน wave ที่สองโลตัส skill สองไปแล้วโดนตีมามารับแรงกระแทกแล้วก็ยามิ skill สองสวยงาม แอตตาตีธรรมดา รับแรงกระแทกจากมาร์ทมาร์ท ulti ตูม แล้วก็ รับแรงกระแทกตีธรรมดา ตีกันต่อแล้วก็ตีไปอีกเรียบร้อยได้รับหินตีบวก
いやー、怖い怖い。
แบบตึงๆ ทำสำเร็จภารกิจ ผ่านสามด่านของการ ท้าทายประจำวัน เรียบร้อยตรงนี้กดยืนยัน กดออกมายังเหลืออีกสองร้อย กดออกมาตรงนี้กดรับทั้งหมด อีกทีหนึ่งเขาบอกให้ใช้ตั๋วความทรงจำสามใบอาจัดไป ตรงนี้
いやー、参ったね。
เรายังไม่ผ่านตรงไหนเราก็ไปตรงนั้น ติดตรงนี้อยู่ก็ไปต่อเลย เริ่ม ตั๋วความทรงจำต้องใช้ให้หมดภายในวัน stamina ต้องใช้ให้หมดภายในวัน และนี่คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใน Black Clover M นะครับผมต่อตรงนี้ปาดไปยามิแล้วก็ ulti จากแอตตาปาดไปได้เบิ้ล turn อ้าวไม่ได้เบิ้ล turn อ้าวทำไมไม่ได้เบิ้ล turn ปาดไปตรงนี้โอเค skill สองเพิ่มไป wave ที่สอง ตีธรรมดาโอเคยามิ skill สองปาดหมดโอ้โหสวยงาม แอสตาเก็บแล้วก็เข้าสู่บอสลาเดส ไป อุ้ยบาเลียเหรอตีธรรมดาไอ้ไม่ใช่ skill สองมายามิตีธรรมดาช็อตไฟฟ้ามาแอสตาสวนไปหนึ่งที มาชื่อ skill สองติด stun ลาเดสสวยงามจัดๆจริงๆแล้วตีธรรมดายามิตีธรรมดาแล้วติดสายฟ้ามายังรับไหวยังไหว skill ประสานฆ่าไปหนึ่งตัวหาย stun ลาเดสตีธรรมดาไปแล้ว skill สองจากโลตัสแล้วก็โลตัส skill สองสวนคืนกลับมาเอาแต่ยามิไม่ไหวแล้วมาร์ทไม่ไหวแล้วแอตตาขอหน่อยโอเคเหลือตัวสุดท้ายแล้วตีหนึ่งทีตีอีกทีหนึ่งลดความคล่องตัว skill สองแล้วจบ ปื้มไป
いやー、怖い怖い。
เขาบอกสามทีใช่ไหมแต่ผมจะทีเดียวก่อนเออ เดี๋ยวน่าจะต้องเก็บเอาไว้เพราะว่าด่านต่อไปน่าจะโหด นะครับผม แล้วก็ตีบอสโนเอลอันนี้มีสี ค่อยมารับกัน อ่าจริงๆเราไป พี วี พี ก็ได้นะครับผม พลังงานเดี๋ยวต้องใช้ให้หมดนะครับ เข้าหน่วยก่อน มารับของรางวัลจากหน่วยแบบตึงๆปิดตรงนี้ไปกดบริจาคกดสูงสุดกดบริจาคภารกิจรับของจากภารกิจมาในร้านค้าเราสามารถซื้อหนึ่ง สอง สามข้างบนนี้ได้เราซื้ออันนี้ก่อนปึ๊บไปโอเคตังหมดกดออกมาตังหมดกดออกมาแล้วก็มีอะไรทำต่อไหม พี วี พี พี วี พี สามครั้งต่อวันแล้วก็ไปจบ quest วันนี้กันปึ๊บไปตรงนี้ เก้าหมื่น สู้ได้อยู่แล้วกด auto ไปเลยกดเริ่มมา พี วี พี สุดตึงโลตัส ulti เปิดไปก่อนเลยจังหวะนี้ลดความเร็วแล้วก็ยามิสกิโร่ปาดไปตรงนี้ตายไปหนึ่งตัว ulti จากแอตตาภาพเดิมๆเปิ้ล turn ไปอีกทีหนึ่งตายไปอีกหนึ่งตัวยามีฝั่งตรงข้าม ultimate skill มาแต่ใส่มาร์ชโอเค ultimate skill มาครับยังไหวแล้ว skill ของโลตัสไม่ใช่ skill ของมาร์ชพูดผิดอีกแล้วมายามี skill สองปาดไปตรงนี้ตีธรรมดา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 
いやー、怖い、怖い。
โอเค ผ่านไปหนึ่งตาเดี๋ยวไปให้ดูว่ากด skill ยังไงกันอันนี้มาที่ตรงนี้แล้วก็กดที่ตั้งค่า skill ล่วงหน้าของโลตัสใช้ ulti แค่นั้นพอเลยเพราะว่า skill หนึ่งตีแรงมากๆส่วนมาร์ชใช้ skill ประสานก่อนแล้วก็ skill ที่สองเพราะมันทำ stun ทั้งคู่ต่อไปยามิกับแอตตาปล่อย auto ไปเลยแค่นี้พอกดออกมากดออกมาแล้วไปลุยกันต่อแสนสี่เราตีไม่ไหวเราหาแค่แสนหนึ่งก็พอแสนหนึ่งก็พอซึ่งอันนี้ไหวหรือเปล่ามาดูกันพลังพอๆกันโอเคไปผมยังไม่ได้ทำ แอล อาร์ หมดนะเก็บไว้อยู่เดี๋ยวทำ แอล อาร์ ทีเดียวขึ้นมาทีเดียวหมดเลยตรงนี้มา ulti จากโลตัสอ้าวแต่ฝั่งตรงข้าม ulti ก่อนแล้วยามี skill สองมาก่อนเราจะแพ้ให้ดูเป็นขวัญตาปาดมาตรงนี้โอเคจริงๆเราไม่ต้องกด auto ก็ได้ถ้าเป็นอย่างนี้เราต้องข้ามบิโมซ่าก่อนจังหวะนี้อ่าถ้า ulti จากอันนี้ใส่แอตตาครับเฮ้ยใส่มิโมซ่าดีกว่าเอามิโมซ่าให้ตายก่อนโอเคมิโมซ่าตายแล้วไม่มีตัวชุบชีวิตแล้วเราแอตตาค่อยมาตรงนี้ค่อยมาตีใส่แอตตาอีกทีหนึ่งเพราะแอตตาเบิร์น turn ได้แอตตาตรงนี้แล้วก็เก็บแอตตาไปเลยโอเคเขาเหลือสองคนแล้วเหลือสองคนสุดตึงแต่ใช้ skill สองของมาร์ท stun ยามีไปก่อนแล้ว stun ได้อย่างสวยงามแล้วแอตตาขอตีไปที่โลตัสหนึ่งทีแล้วก็ตีธรรมดาจากโลตัสฝั่งตรงข้ามมาแรงจัดๆอ่าเราใช้ skill ประสานไปตรงนี้ปึ๊บไปโอเค สวยงามลดความเร็วไปอีกแล้วยามิยังติด stun อยู่เราตีธรรมดาใส่โลตัสแล้วก็ตีธรรมดาใส่โลตัสแล้วก็ยามิหาย stun ยามิหาย stun เราตีธรรมดาเพราะว่ามันตีหมู่สำหรับโลตัสตายไปหนึ่งตัวแล้วเหลือยามิตัวเดียวยามิตีธรรมดาใส่ยามิแล้วยามิก็ตายไปและก็ชนะใน พี วี พี ตานี้มา พี วี พี อีกตาหนึ่งแล้วเราจะจบ quest นี้กัน แค่นี้เองง่ายๆยี่สิบสี่ชั่วโมงสำหรับ Black Clover M อ้าวตรงนี้แอตตาโล มีแต่ตัวโล่มีตัว debuffer หนึ่งตัวไม่มี attacker เพราะฉะนั้นเรากด auto ได้เลย แล้วไปจบคลิปนี้กัน จริงๆก็ใช้พลังงานให้หมดเลยก็ได้ ผมรีบใช้ไปหน่อยนะครับผม อ๋อจะมีตีบอสโนเอลอีกเออทำไมมันเยอะจัง <laughs> เออแต่ว่าเพลินๆฮะ เล่นเนื้อเรื่องให้หมดนะเล่นเนื้อเรื่องให้หมดนะครับผม ลาเดสกดเกาะขึ้นมาโอ้โหนี่ ulti จากโลตัสไปลดความเร็วแล้วก็ ulti จากยามีปาดไปหนึ่งที ulti จากแอตตาส่วนใหญ่กด auto มันจะเข้าหาตัวโล่อยู่แล้วนะ skill ประสานนะเมื่อกี้ skill ประสานจาก มาร์ชนะ โดน ไอ้โดนชาร์ลอตมาอัน skill สอง skill สอง skill สองโอเค ดีมา ulti ลาเดสการ stun นะเพราะฉะนั้น stun มาร์ชก็จะไม่มีผลตีธรรมดาสวยงามครับตีธรรมดาสวยงามครับตีธรรมดาสวยงามครับ แล้วก็อืมแอตตาสวนคืนกลับมาชาร์ลอตสวนคืน ตีธรรมดามาไม่เป็นไรแอตตาเราสวน ชาร์ลอตตีมาตีธรรมดาจากโลตัสและก็ skill ประสานเพื่อจบ พี วี พี นี้แล้วได้ quest
いやー、怖い怖い。
ลานประลองสามที จริง ออกมา โอเค ลานประลองสามทีกดตรงนี้แล้วรับ quest ตรงนี้แบบตึงๆจบภารกิจตรงนี้กดรับมาใหม่ก่อนก็ได้ให้มันหยุดก่อนแล้วเราก็มีหกร้อย เพื่อฟาร์มต่อ ในด่านสูงสุด ตามนั้นเลยสามดาวกดพร้อมกด ห้าสิบปึ๊บ เรียบร้อยเหลือตั้งร้อยหนึ่งเอาไปทำอะไรต่อก็ได้ กดมาที่ ตรงนี้ตรงนี้เราไปตีโนเอล โนเอลเดี๋ยวทำคลิปแยกเพราะว่าต้องจัดทีม นะครับผม โอเค ส่วน ที่เราฟาร์มไว้ก็น่าจะได้หัวใจขึ้นมา โอเคแอสตาเวลเก้าแล้ว เวลเก้าแล้วสิบได้หรือเปล่า สิบได้แต่ยังไม่เอาเอาโลตัสก่อน
おじさんも
เอาโลตัสสิบแล้วโอเคสิบพอดีเลย
おっと、おじさんびっくりだ。弱い者は排除す。
สิบอ่า มาร์ชว่าไงล่ะ
それが
มาร์ชได้ costume มา costume เราสามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเคเปลี่ยนเรียบร้อยแอตตา เพิ่ม เพิ่มสายสัมพันธ์หน่อยก็ได้ โดยการ กดตรงนี้หนึ่ง สอง สามส่งหัวใจเพิ่มสิบพอดีแล้วก็ขึ้นระดับไปเลย แอล อาร์ สุดตึง กดข้ามไปยืนยัน ตูมระดับ แอล อาร์ มาเป็นที่เรียบร้อยปลดล็อก Passive ต่อไปโลตัส
おじさんも娘がさんにんいてね。
กดเลื่อนขั้นเป็น แอล อาร์ ปึ๊บเรียบร้อย แล้วทำไมเราไม่เลื่อนขั้นตั้งแต่แรก ไม่รู้เหมือนกัน
おじさんも娘がさんにんいてね。
เลื่อนท้ายตอนปิดคลิปนี่แหละสวยๆ ถ้าชอบยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วย ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างนี้ โหลดมาเล่นกันเยอะๆ ไม่ต้องรีบเล่น แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ